สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงฮีโร่ที่ต้องบอกเลยว่าฮีโร่ในฮีโร่ยุคใหม่ของ Marvel เนี่ย ตัวนี้เนี่ยแหละ คือหนึ่งในตัวที่คนชอบที่สุด แล้วก็อยากเห็นเขากลับมาโลดแล่นในจอภาพยนตร์อีก เอาเรียกได้ว่าจอภาพยนตร์เลยนะ คือตอนแรกเนี่ยออกมาในจอซีรีส์แต่แบบว่ามันดีเหลือเกินมันเท่เหลือเกิน แต่มันเหมือนแบบถูกตัดออกจาก plan ของ Marvel ไปเลยอะคือตั้งแต่มึงออกมาในซีรีส์นะ มันก็ไม่ออกมาในไหนอีกเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวละครของ Moon Knight ที่เล่นโดยตัวของออสการ์ไอแซคนั่นเองนะครับ และตอนจบของ Moon Knight ซีซั่นที่หนึ่งเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามาแบบเท่มากๆ กับการปรากฏตัวออกมาของบุคลิกเจคล็อกลีย์นะครับ แต่ปัญหาของตัวละครนี้ก็คือมันดูจะเชื่อมกับตัวอื่นได้ยากครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เพิ่งมาใหม่นะครับผม แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเน้นไปเชิงของเวทมนต์สิ่งเหนือธรรมชาติอะไรแบบนี้ด้วยถูกไหมซึ่ง Doctor Strange เนี่ยมันมาเวทมนต์แหละ แต่มันดันไป way แบบ multiverse อะไรแบบนั้นแล้วไง ไอ้พวกเรื่องเวทมนต์สิ่งเหนือธรรมชาติอะไรเนี่ยมาเวลเขาก็วางแผนจะให้ไปต่อกับ Blade กับ Black Knight อะไรแบบนี้ถูกป่ะ แต่ Blade เนี่ยก็เจอปัญหามากมายนะครับผมจนตอนนี้ก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกจนเราแบบไม่ต้องมาคิดถึงมันนะเดี๋ยวมันจะมาให้ดูเราก็คงได้ดูเองอะแต่คงอีกหลายปีเลยนะครับ คือมันเหมือนถูกแบบลบเลือนให้มันลืมหายไปเลย ยังไงก็มาหลังจาก Multiverse Saga เนี่ยแหละ คือแบบว่ามันอีกนานอะก็คือเลยทำให้แบบเหมือน Moon Knight เองก็โดนดองไปด้วยเลยนะครับผม ทีเนี้ยคำถามก็คือแล้วเราจะได้เห็นเขาอีกไหมจากข่าวเนี่ยตอนแรกโอเคจะไปกับ Blade ถูกไหมแล้วก็อ่ะมีข่าวออกมาว่าเดี๋ยวมันจะไปทำทีม Midnight Sun เป็นทีมแบบเกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติเกี่ยวกับพวกแบบเรื่องของ Werewolf by Night เรื่องของ Man-Thing อะไรแบบนี้ก็คือเป็นเหมือนจักรวาลแบบ Dracula werewolf สิ่งเหนือธรรมชาติอะไร ไปอยู่เทือกๆนั้นไปเลย แต่กลายเป็นว่าไอ้พวกเทือกๆนั้นเนี่ยมันหายไปหมดเลยครับผมมันถูกเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดกันหมดเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้ Moon Knight ที่เป็นตัวละครที่คนชอบมากเนี่ยฮีโร่หลายบุคลิก แล้วแถมมีพลังสุดเท่ เป็นเรื่องราวอียิปต์อีกโอ้โหมันเจ๋งมากอะเราไม่อยากให้มันหายไปเลยนะครับผมทีเนี้ยก็ได้มีคนไปถามตัวของออสการ์ไอแซคว่าตัวของเขาเนี่ยจะกลับมารับบท Moon Knight ใน Secret War หรือเปล่า ตัวของออสการ์ไอแซคบอกว่ามันเป็นความลับนะคุณรู้ไหม แต่ไม่อะก็คือมันเป็นความลับแหละแต่ผมไม่กลับไปครับผมก็คือเหมือนแอบเฉลยมาให้แต่ตรงเนี้ยหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหมึงมั่วชัวร์มึงโกหกกูชัวร์เพราะเราเห็นหลายๆเคสมาแล้วนะครับผมว่านักแสดงเนี่ยบอกว่าโอ้ยผมไม่ได้กลับไปเล่นหรอกเขาไม่ได้เชิญเขาไม่ได้เล่นแต่พอไปดูในหนังจริงโอ้โหเต็มหน้าเลยถูกไหมมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่เชื่อสิ่งที่ออสการ์ไอแซคพูดนะครับแต่ผมฟังแล้วเนี่ยผมก็มีความเชื่ออยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมว่า เราอาจจะไม่เห็น Moon Knight ก็ได้ หรือ Moon Knight เนี่ยมันถูกดองเอาไว้ให้หายไปเลย หรือถ้าเห็นเนี่ยก็อาจจะมาเป็นตัวประกอบแบบตัวประกอบสุดๆเลยเลยครับผม เพราะหนึ่งเลยนะครับ ถามว่าทำไมมันถึงอาจจะเป็นแบบที่ผมคิดว่า Moon Knight อาจจะถูกตัดออกไปจริงๆ นั่นก็คือตัวของ Moon Knight เองเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับ squad ฮีโร่หลักๆที่มันอยู่ในฮีโร่ปัจจุบันตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแบบกามาล่าคานจะเป็นตัวของธอร์จะเป็นตัวของฮักจะเป็นตัวของสไปเดอร์แมนด็อกเตอร์สเตรนอะไรต่างๆเนี่ยคือมันมี squad ของมันอยู่แล้วอะชางชีวองนู่นนี่นั่นมันอยู่ของมันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็อาจจะแบบว่าจะเอาตัวใหม่มาเยอะเกินไปมันอาจจะทำให้คนดูเนี่ยแบบจับไม่ไหวดูไม่ทันถูกไหมมันยังมี Guardian of the Galaxy มีอะไรเต็มไปหมดที่เป็นทีมที่คนรู้จักอยู่แล้วอะแล้ว Moon Knight เนี่ยมันโผล่มาแค่ในซีรีส์นะครับผม คือถ้ามีบทเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะมีบทแค่ใน Doomsday หรือ Secret War ไม่มีหรือเปล่า เพราะอย่าลืมนะครับผมว่าการที่เราเนี่ยจะดู Avenger Doomsday อ่ะมันเป็นแบบว่าเรื่องไปใน Multiverse มันไม่ได้เป็นเรื่องแค่จักรวาลเดียว แล้วเราได้เห็นแล้วว่าตัวละครที่เขาต้องการจะเอามาเนี่ยมันมีทั้งแบบจาก X-Men หรือว่าเป็นตัวละครฮีโร่ที่เราคุ้นเคย จากจักรวาลอื่นๆ หรือแม้แต่กระทั่งตัวของโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ที่เป็น Ironman เนี่ยยังกลับมาเลยนะครับผมตัวของแบบคริสอีแวนที่เป็น Captain America ยังกลับมาเลยโรเบิร์ตเองเนี่ยกลับมาเป็นด็อกเตอร์ดูมด้วยซ้ำและแน่นอนเลยครับผมกลับมาเป็นด็อกเตอร์ดูมเนี่ยไม่ได้แค่ด็อกเตอร์ดูมอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเป็น variant เป็นอะไรของ Ironman อยู่แล้วแล้วเรื่องราวเนี่ยมัน based on โลกิไปแล้วครับผมมัน based on multiverse ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันทำให้พื้นที่ที่จะใส่ Moon Knight มาได้มันมีน้อยมากครับ มันก็เลยมีความเป็นไปได้ว่าสิ่งที่ออสการ์ไอแซคพูดเนี่ยมันอาจจะเป็นความจริง หรือไม่อย่างน้อยๆเนี่ยอาจจะไม่ได้มาใน Secret War Secret War อาจจะแบบปะฮีโร่ X-Men ปะทะ Avenger อะไรแบบนั้นไปเลย แต่อาจจะมีบทเล็กน้อยใน Doomsday ก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือว่าอาจจะกลายเป็นตัวหลักเลยได้ไหมได้แต่ผมว่าน้อยนะครับผมยาก เพราะตัวละครของ Moon Knight เองเนี่ยเป็นตัวละครหลายบุคลิก มันไม่ได้เป็นฮีโร่โดยผู้นำอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยบทหลักอะน่าจะทำได้ยากนะครับผม แล้วก็การที่จะมาแนะนำตัวละครที่ถือว่าใหม่มากๆสำหรับจักรวาลหนังอะนะ เพราะว่ามันอยู่ในซีรีส์ถูกไหมหลายๆคนยังไม่ได้ดูนะครับ จะมาแนะนำใหม่อะไรมันเสียเวลา มันอาจจะทำให้หนังเนี่ยแทนที่จะสนุกอะเสียเวลาไปกับการแนะนำตัวละครอะไรเยอะแยะ ผมคิดว่าไอ้หนัง Avengers สองภาคเนี้ยไม่ว่าจะเป็น Doomsday หรือ Secret War อะมันคือแบบ ulti ของ Marvel แล้วมันคือไพ่ตายที่เราจะทิ้งทวนก่อนจะแบบ reboot จักรวาล ซึ่งการ reboot เนี่ยจะ reboot แบบ soft หรือ hard เนี่ยก็คงต้องรอดูกันอีกที แต่ว่าตอนนี้เขาเล็งเอาไว้ว่าอยากทำแค่ soft reboot แต่แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าไงอาจจะต้องไป hard reboot เลยก็ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นเองเนี่ย Moon Knight อ่ะคือมันทำมาดีมากๆ เป็นซีรีส์เดี่ยวของมันทำได้ดีอยู่แล้ว ถามว่าคนชอบป่ะชอบดีไหมดี แต่มันแค่ไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันมีแววสูงนะสำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมีโอกาสที่ตัวของ Moon Knight จะไม่ได้ปรากฏออกมาใน Avenger Doomsday หรือ Avenger Secret War อย่างที่ตัวของ Oscar Isaac บอก เพราะว่า ด้วยเหตุผลประการต่างๆที่พูดไปอะเนาะแล้ว Marvel เนี่ยเขาต้องการที่จะทำให้หนังมันออกมาดีที่สุดคือ Doomsday เนี่ยต้องออกมาปัง มากๆเลยแหละเพื่อจะลากคนไปดู Secret War ต่อแล้วค่อยตุ้ม reboot จักรวาลถูกปะเพราะฉะนั้น Doomsday เนี่ยจะเสียเวลาไปกับอะไรที่ไม่จำเป็นจะเสียเวลาไปกับการเกริ่นอะไรที่มันจะต้องทำให้คนดูรู้สึกแบบไม่สนุกเบื่อถึงมันจะเท่แต่มันแบบเสียเวลาเกินความจำเป็นไม่ได้มีส่วนสำคัญต่อเนื้อเรื่อง อาจจะตัดออกไปเลยครับอ่ะเอาแบบ fan service หนักๆเลยเอาตัวนั้นกลับมาเอาตัวนี้กลับมามี variant กัปตันไฮดรานู่นนี่นั่น X-Men มาเจออเวนเจอร์ปุ้งปังปุ้งปุ้งคือมึงต้องทำยังไงก็ได้ให้คนแม่งดูภาคต่อไปต่อเพราะมึงจะกดปุ่ม reset อยู่แล้วมันก็เลยเป็นเหตุที่ว่าทำไมเนี่ยผมอ่ะก็เริ่มเชื่อนะครับผมว่าไอฮีโร่ที่เขาวางแผนไว้หลายๆตัวของ Marvel เลยเนี่ยคือไม่ได้แค่ตัวเดียวนะไม่ได้แค่ Moon Knight อะไรพวกนี้นะ Blade Bird อะไรพวกนี้เนี่ยมันถูกตัดไปหมดเลยครับผมจากแผนตรงเนี้ยตอนเนี้ยเอาไอ้ที่มีให้รอดก่อนคือเควินไฟกี้เขาบอกถูกป่าวว่า มันมันไม่ได้แล้วมันต้องเน้นแบบเน้นคุณภาพแทนเน้นจำนวนแล้วอะตอนเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าจะมาเลือกฮีโร่ที่มันจะอยู่ในหนังจริงเนี่ยถามว่าใส่มาแม่งทุกตัวเลยโอ้โหสี่สิบห้าสิบตัวเนี่ยมันก็จะเยอะเกินคนดูไงคืออเวนเจอร์แบบอย่าง Endgame เนี่ยใส่มาเยอะขนาดนั้นอะมันมีตัวหลักๆอยู่ไม่กี่ตัวที่เหลือมันก็เป็นตัวประกอบโผล่มาเล็กน้อยคือมันอาจจะแบบอาจจะมีโผล่มาแต่เป็นเหมือนแบบฉากรวมพลเล็กๆน้อยๆโผล่มาสู้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดมีซีนเดียวสามสิบวิแค่นั้นอะไรแบบนี้เป็นไปได้เหมือนกันหรือว่าอาจจะมีบทเลยก็ได้แต่ผมคิดว่าถ้าถามตัวผมเองนะ มันดูไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับไอ้เรื่อง multiverse เนี่ยเพราะฉะนั้นจะให้ไปเอี่ยวอะไรเยอะแยะก็ไม่ได้แล้วตอนแรกแบบว่าอ่ะจะเอาแคงมาถูกปะแคงมันยังพอเชื่อมกับอียิปต์ได้มันน่าจะวางแผนเชื่อมกันไว้แล้วให้มันมีแบบยุคของฟาโรห์รามาทุสอะไรต่างๆที่มันโผล่ออกมาใน end credit ของ Quantumania มันก็มีตัวของฟาโรห์อียิปต์โอเคอันนั้นเราเห็นเลยว่ามันต้องเจอแน่ๆแหละยังไง Moon Knight มึงมาแน่แต่พอตอนนี้แคงมึงก็ปิ้วไปหมดแล้วมันมันก็เลยแบบเออว่ะ มันอาจจะจริงก็ได้ครับว่ามึงอาจจะไม่ได้มาจริงๆนะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างนี้เลยยังไงวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ